สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ฝากฟ้าฝากดินนะครับซึ่งอยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันศุกร์ที่สามเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณวิมลใสนิ่มนวลนะครับให้ชื่อว่าความฉ้อฉลของความกลัว เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ มีคนถามผม ถามว่าคุณทักษิณเนี่ยได้ทำประโยชน์กับบ้านเมืองเอาไว้อย่างมหาศาลเลยทำไมคุณถึงไม่เมตตาคุณทักษิณบ้าง ผมขอตอบอย่างนี้นะครับว่าผลประโยชน์ที่คุณทักษิณได้ทำเอาไว้มหาศาลเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อประเทศชาติเป็นหลักนะครับ แต่เพื่อผลประโยชน์ของเขากับวงศาคณาญาติเป็นหลักซะมากกว่า ผลประโยชน์ที่ประเทศชาติได้รับเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้ตามมาจากผลประโยชน์ของเขาซะเป็นส่วนมาก อำนาจรัฐและผลประโยชน์ในนามประเทศชาติล้วนแต่เป็นไปเพื่ออำนาจและผลประโยชน์ที่พอกพูนมากขึ้นของเขาแทบทั้งสิ้น เห็นได้จากคดีความมากมาย ของเขากับบริวาร คดีหลายคดีเนี่ยถูกตัดสินไปแล้วนะครับบริวารของเขาหลายคนถูกจำคุกไปส่วนเขากับน้องสาวหนีไปอยู่ต่างประเทศ พร้อมด้วยทรัพย์สินจำนวนมหาศาลเลยแต่กลับทิ้งหนี้สินเอาไว้จำนวนมหาศาลให้รัฐบาลต่อมาเนี่ยต้องใช้หนี้ คดีหลายคดีของพวกเขายังอยู่ในศาลแต่มันอาจจะคงอยู่ในนั้นไปอีกนานนะครับโดยเฉพาะคดีของคุณทักษิณ ผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง ที่คุณทักษิณได้ทำเอาไว้คือการเสนอนโยบายประชานิยม ที่คนทั่วไปเขาเรียกกันว่านโยบายลดแลกแจกแถมจนกลายเป็นแบบอย่างให้พรรคการเมืองอื่นๆทำตามจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับไม่เว้นแม้แต่พรรคที่กระแดะจะสร้างรัฐสวัสดิการเพราะมันได้รับคะแนนเสียงยิ่งกว่านโยบายใดๆเอามารวมกัน จนมันกลายเป็นสิ่งเสพติดทั้งนักการเมืองและผู้เลือกตั้งที่ใครก็ไม่อาจจะบำบัดได้ต่อไปนโยบายนี้แหละครับที่เชิดชูให้คุณทักษิณเนี่ยสูงส่งมีอำนาจมีอิทธิพล มีลิ่วล้อบริวารมาจนถึงวันนี้และเขาได้ใช้มันเป็นอำนาจในการต่อรองเพื่อกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆแถมได้ลดโทษจากแปดปีเหลือแค่หนึ่งปีแล้วยังไม่ต้องเข้าคุกแม้แต่วันเดียว ส่วนคำถามที่ว่า ทำไมคุณไม่เมตตากับคุณทักษิณบ้างเนี่ย ผมตอบอย่างนี้นะครับ ผมไม่เคยลืมเรื่องราวที่คุณทักษิณได้กระทำเอาไว้ ซึ่งไม่เพียงแต่เรื่องคอร์รัปชันเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องที่เขาบงการให้พวกเสื้อแดงเนี่ยต่อสู้อย่างป่าเถื่อน ถึงขนาดฆ่าคนแล้วก็เผาบ้านเผาเมืองเพื่อให้เกิดการจลาจลเป็นสงครามประชาชนเพื่อนำไปสู่ชัยชนะของเขา ผมไม่ลืมแกนนำบนเวทีเสื้อแดงที่ประกาศแทบทุกวันให้ชาวบ้านเนี่ยปลดภาพที่ฝาบ้านทิ้งไปซะ พร้อมด้วยถ้อยคำหยามเหยียดพร้อมกับปั้นเรื่องเท็จสารพัดใส่ร้ายในหลวงรัชกาลที่เก้าในหมู่มวลชนที่ร่วมชุมนุมอยู่ แกนนำเนี่ยตอกย้ำให้เกลียดชังในหลวง มวลชนก็มันปากกับการจาบจ้วงว่าร้ายคุณทักษิณก็โฟนอินด้วยน้ำเสียงและท่าทางเย่อหยิ่งท้าทาย เมื่อตอกย้ำกันวันแล้ววันเล่าผลก็คือความเกลียดชังสถาบันกษัตริย์ฝังอยู่ในใจมวลชนเสื้อแดงมาจนถึงวันนี้ ผมจึงไม่สามารถโผเข้าไปโอบกอดคุณทักษิณอย่างแสนรักแสนปลื้มอย่างที่บางคนทำได้นะครับ จะว่าผมไม่มีความเมตตาก็ได้ครับ แต่ผมไม่ได้โกรธคุณทักษิณในเรื่องส่วนตัวนะครับทุกวันนี้ผมเศร้าใจ ส่วนคนที่เมตตาและก็เรียกร้องให้คนอื่นเมตตาคุณทักษิณเนี่ย ผมอยากจะบอกอย่างนี้ ถ้าคุณรักหมารักแมวคุณก็ต้องรักหมารักแมวทุกตัวในโลกไม่ใช่รักเฉพาะหมาหรือแมวของคุณหรือที่มันให้ประโยชน์กับคุณ คุณต้องเมตตานักโทษทุกคนด้วยสิครับ แต่ผมสงสัยนะครับว่าความเมตตาของคนหลายคนเนี่ยมันเป็นความเมตตาจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นความกลัวกันแน่ กลัวเพราะว่าพวกคุณเนี่ยพ่ายแพ้ในสนามการเมือง จึงกลัวตามมาอีกว่าพวกที่ชนะจะทำลายพวกคุณและทำลายอำนาจของพวกคุณรวมทั้งประเทศชาติด้วยพวกคุณจึงต้องดึงคุณทักษิณมาอยู่กับพวกคุณแม้ชั่วครั้งชั่วคราวก็ยังดี ความเมตตาของพวกคุณเนี่ย มันจึงไม่ใช่ความเมตตานะครับ แต่เป็นความกลัวที่ห่อหุ้มไปด้วย พัสตราภรณ์ของความเมตตา มันเป็นความฉ้อฉลของความกลัว และมันส่งผลให้พลเมืองจำนวนมากเนี่ยหดหู่ใจ ความกลัวของพวกคุณน่ะจะบ่อนเซาะพวกคุณให้อ่อนแอลงไปเรื่อยๆใครจะเชื่อถือพวกคุณล่ะครับ ใครจะไว้ใจพวกคุณล่ะครับ เพราะขณะที่พวกคุณมีอำนาจรัฐอยู่ในมือเนี่ยคุณยังขี้ขลาดที่จะใช้มันแต่กลับเอาหลักการของประเทศคือหลักนิติรัฐและนิติธรรมไปเป็นพรมแดงรองตีนนักโทษให้เดินอย่างเท่ๆเข้ามาหยามหน้าคนที่เคยต่อสู้กับเขามา หรือไม่พวกคุณก็กำลังรวมหัวกันทรยศต่อพลเมืองนั่นแหละครับ